ผลไม้มาแล้วค่ะ
เตะขวา
กินได้ตามสบายเลยนะคะ
เฮ้ยมอนหยุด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  บีม พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าวันนี้เพื่อนใหม่พี่จะมากินข้าวที่บ้านเราเป็นครั้งแรก ดูสิดู ลองกองยางเยอะขนาดนี้ใช้เขากินได้ไง
ขอโทษนะคะ
ขอโทษอะไรล่ะ ไปล้างมาสิ
ค่ะ เดี๋ยวเอาไปล้างให้เดี๋ยวนี้ละค่ะ ขอโทษค่ะ
ต้องให้ด่าต้องให้สอนตลอด เฮ้ยไม่มีอะไรตามสบายเลยไม่ต้องเกรงใจนะ
เออพี่ ถังขยะอยู่ไหนอ่ะพอดีจะทิ้งเมล็ดทานตะวันอ่ะ
โอ้ถังขยงถังขยะอะไรอ่ะทิ้งไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเมียพี่ก็มาทำความสะอาดเองแหละนะเต็มที่เลยไม่ต้องเกรงใจนะ
ใช่ค่ะ ทิ้งได้เต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวฉันทำความสะอาดเองค่ะ
นี่เห็นไหม ก็บอกแล้วทิ้งตรงไหนก็ได้เดี๋ยวเมียพี่ก็ทำความสะอาดเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะขวาเฮ้ยเฮ้ยเตะซ้าย เตะขวา นี่บีม
ค่ะ
คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยเดินไปเดินมา ไม่รู้หรอว่าเพื่อนผมกับผมอ่ะกำลังดูทีวีอยู่ เกะกะบางจออยู่ได้
ขอโทษนะคะ ฉันแค่จะทำความสะอาดให้อะค่ะ
ทำความสะอาดทำความสะอาดแล้วผลไม้อ่ะล้างเสร็จหรือยัง
เดี๋ยวไปเอามาเดี๋ยวนี้นะคะ
เออ ปกติเวลาอยู่บ้าน พี่ด่าเมียแบบนี้ทุกวันเลยเหรอครับ
เฮ้ยมอสก็ต้องด่าก็ต้องใช้ดิไม่งั้นจะให้เขานอนตีพุงด้วยไง พี่จะบอกอะไรให้นะเว้ยเป็นผู้ชายอย่างเราอ่ะต้องมาดเข้มเว้ยไม่งั้นพวกเมียมันจะไม่กลัวเข้าใจไหม บีม คุณว่าผมพูดถูกไหม
ถูกค่ะ ไม่ว่าที่รักพูดอะไรก็ถูกหมดเลยค่ะ
วางสิ
ค่ะ เพื่อนที่รักกินเยอะๆนะคะ แล้วก็ ที่รักก็กินเยอะๆนะคะ
เตะ เตะใส่เตะขวา
ที่รักมองหน้าบีมทำไมอะคะ บีมทำอะไรผิดอีกเหรอ
ยังมีหน้ามาถามอีกยินบื้ออยู่ทำไมอ่ะ ก็บอกแล้วไงว่าวันนี้เพื่อนผมจะมากินข้าวจะมากินข้าว อาหารทำเสร็จหรือยัง
ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวไปทำอย่างนี้เลยค่ะ
อีทำอะไรไม่ได้ดั่งใจสักอย่างเลย เฮ้ยมอสปกติมึงอยู่บ้านด่าเมียแบบนี้หรือเปล่า
เออ
เฮ้ยบีมใส่พริกเยอะๆนะเพื่อนผมชอบกินเผ็ด
เออพี่สะใภ้ครับ เดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ
เฮ้ยมอส มึงจะไปลามันทำไม ไว้วันหลังมาเที่ยวใหม่นะเว้ย มาเที่ยวบ่อยๆนะเจอกันเว้ย
เจอกันครับ
โชคดีนะเว้ยเพื่อน บีม มานี่หน่อยสิ มา ค่าแรงวันนี้
บ้านต่อดีกว่า
ตลอดเวลาที่ผ่านมา เรายอมเมียมากเกินไปหรือเปล่าวะ เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นเรื่องปกติวะ หรือว่า ไอ้คิงมันทำกับเมียมากเกินไปหรือเปล่าวะ หรือว่าเรายอมเมียมากเกินไปวะ
ไอ้มอส เอาเสื้อผ้าไปซักฉันไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้ว ไอ้มอส ไอ้มอสตื่นได้แล้ว นี่ ตื่นได้แล้วแล้วก็ไปถูพื้นล้างจานทำความสะอาดบ้านมัวแต่นอนหลับอยู่นั่นแหละ เดี๋ยว ให้มันเร็วด้วย นี่ผัวก็ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
ไม่ได้การละ เราต้องดุดันเหมือนไอ้คิงซะหน่อยละ ไป เจอกันหน่อยละ ไป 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 ไปเว้ย ไป
ค่ะ ค่ะพี่มด มีอะไรหรือเปล่าคะ
หูหนวกหรือไงคนเรียกตั้งนานไม่ได้ยินเหรอฮะ
โถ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 เพื่อนรัก น่าสงสารจังเลยอ่ะ เมื่อวานยังกินข้าวกันอยู่ดีๆ ไปทำท่าไหนเข้าอ่ะถึงได้ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ เฮ้ยที่รัก เขาจะพูดอะไรอ่ะ
อ๋อ เขา กำลังจะบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกเพื่อนรัก เดี๋ยวฉันก็หายดี
อ๋อเออหายไวๆนะเว้ย
หายไวๆนะคะ
งั้นเราไปกินข้าวกันเลยไหม
อ่ะค่ะ หายไวๆนะคะ
โชคดีนะเว้ย
ค่ะบ๊ายบาย